รวมกระดานมันๆ EP 188 คลิปนี้เป็นการรวมกระดานของสองสาวน้ำมฮอตนะครับ ประเดิมกระดานแรกเป็นของท่านกัญญาพัฒน์เซียนหมากเหนือโลกแต้ม 2002 เจอกับเซียนหมากขุนเขาครับแต้ม 2063 เป็น EP ที่ 8 ครับของท่านกัญญาพัฒน์ ที่มาในช่วง EP พิเศษนะครับ ไปดูกัน กระดานแรกเป็นกระดานเดินหลังนะครับฝั่งนั้นเดินก่อนค้ำกลางกระดานไปแล้วท่านกัญญาพัฒน์ขยับ7ไป10ฝั่งนั้นขยับขึ้นมาครับ28 24 ท่านกัญญาพัฒน์ยกเป็นทรงดาวฝั่งนั้น29 25 ท่านกัญญาพัฒน์จังหวะนี้แทรกกินเลยพร้อมเป็น3ตัวเรียง ฝั่งนั้นไม่ปิดนะครับขยับต่อพุ่งขึ้นมาเป็นพุ่งหัวท่านกัญญาพัฒน์ขยับ2ไป7เพื่อรองรับครับในจังหวะนี้ฝั่งนั้นขยับ31 26ท่านกัญญาพัฒน์11 16แต้มนี้ฝั่งนั้นแทรกกินนะครับท่านพัฒน์พุ่งขึ้นไปเตรียมตัวแทรกกินและเข้าฮอตฝันไปแต่เพื่อนฝั่งนั้นขยับลงนะครับไม่ให้เข้าเมื่อไม่ได้เข้าท่านกัญญาพัฒน์ก็15 18ครับแผน2จะต่อหรือเปล่าจ๊ะว่าอย่างนั้นนะครับฝั่งนั้นบอกไม่ต่อแทรกกินเลยว่าอย่างนั้นอีกการแทรกกินเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดนะครับเพราะว่าจะทำให้โดนแต้มนี้ครับดูดีๆท่านพัดปล่อยกินนะครับแล้วก็เส้นจังหวะนี้พร้อมกับขยับกด3สวัสดีคมจังหวะนี้ครับตกตา26เป๊ะพร้อมจ่อฮอตหมาก44ยังไม่ยอมนะครับฝั่งนั้นหลังจากอึ้งพักใหญ่ก็ขยับลงตา21ท่านพัดเข้าฮอตทันทีฝั่งนั้นขยับลงเบี้ยครับ21 17ท่านพัดกดไว้ครับไม่ให้ขยับและจังหวะนี้ก็กด2สวัสดีคมปิดจ็อบปิดเกมไปครับเพราะว่าฝั่งนั้นตัดสินใจยอมนะครับในกระดานแรกเสร็จท่านกัญญาพัฒน์ไปอย่างสวยงามไปดูกันต่อครับในกระดานที่2ซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของท่านกัญญาพัฒน์บ้างครับขยับค้ำกลางกระดานไว้เรียบร้อยนะครับฝั่งนั้นก็ค่อยๆลำเลียงผลขึ้นมา มาดูกันว่าฝั่งนั้นจะงัดอะไรมาเล่นนะครับท่านพัฒน์นี่น่าจะเป็นมาตรฐานนะครับเดินก่อนไม่พลาดชำนาญมากครับเล่นมาตรฐานท่านพัฒน์26 23ฝั่งนั้นตั้งสามเหลี่ยมสั้นอย่างนี้ท่านพัฒน์ลูบปากเลยนะครับหวานหมู <laughs> ไม่งั้นนะครับฝั่งนั้นขยับแทรกแบบนี้นะครับเล่นแต้มจระเข้แน่นอนครับ7มา10แบบนี้ท่านพัฒน์ชอบดูแต้มนี้ดีๆนะครับเพื่อนๆท่านกัญญาพัฒน์ขยับ22 17เส้น1ที แล้วก็กด2สวัสดีคมจังหวะนี้ครับเป็น3แรก2นะครับแต่ตำแหน่งหมากดีเพราะว่า19 16แต้มนี้ท่านกัญญาพัฒน์หลุดฮอตทันทีฝั่งนั้นก็เตรียมแผนรอรับนะครับขยับ93ลงมุมถ้าแทรกกินจังหวะนี้ก็จะโดนซึ่งท่านพัฒน์ก็31 26ครับยังไม่แทรกถ้าฝั่งนั้นยังคงรอแต้มร่มนะครับขยับ10 14นี่โดน3เลยนะครับแต้มนี้ฝั่งนั้นน่าจะรู้ครับขยับ6มา9ท่านพัฒน์เลยดันเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับฝั่งนั้นรอไม่ได้ครับแทรกกินก่อนไล่เลยพอไล่ปั๊บท่านพัฒน์ก็หลุดฮอตสิครับทีนี้ฝั่งนั้นก็เตรียมตัวจะมาเข้าฮอตเช่นกันนะครับหาวิธีเข้าและดูเหมือนว่าจะเข้าได้ซะด้วยนะครับจังหวะนี้ฝั่งนั้นแทรกกินเลยท่านพัดปล่อยไม่ได้นะครับจำเป็นต้องขยับหลบสักก่อนฝั่งนั้นก็ขยับเบี้ยลงซะเลย เตรียมตัวจะไปเข้าฮอตเช่นกันนะครับจังหวะนี้ท่านพัดแก้โดยแต้มนี้ครับขยับเส้นนะครับ18 15ให้กินแล้วก็เข้าฮอตกดกินคืน ฝั่งนั้นก็ต้องขยับ21 25นะครับให้เบี้ยกินแล้วค่อยจะลงเบี้ยเข้าฮอตได้ ทีนี้หมากฝั่งนั้นมี5ตัวนะครับและกำลังจะเข้าฮอตซะด้วยท่านพัดต้องเอาคืนซะก่อน1ตัวเพื่อที่จะไม่เสียเปรียบฝั่งนั้นนะครับจังหวะนี้ก็ขยับกดตัด15นะครับกินเบี้ยฟรีคืนซะก่อนฝั่งนั้นไม่ปล่อยให้ฮอตกินนะครับโยนให้เบี้ยกินแล้วค่อยเข้าฮอตเพื่อได้กินเบี้ยคืนเบี้ยท่านพัดไปกลางกระดานมาดูกันที่ปลายกระดานครับทีนี้ข้อเสียเปรียบของฝั่งนั้นคือหลังโล่งนะครับฮอตตัวที่2ของท่านกัญญาพัฒน์น่าจะเข้าได้ง่ายกว่าฝั่งนั้นลำบากนิดนึงครับเพราะว่าไอ้ตัว32บังทางไว้พอท่านพัดขยับเบี้ยขึ้นไปฝั่งนั้นก็ไล่กดกินนะครับพอกดกินปั๊บก็ต้องหลบไม่ปล่อยให้กินว่าอย่างนั้นนะครับใครจะยอมพอท่านพัดขยับเบี้ยหลบปั๊บฝั่งนั้นแต้มนี้ต้องกันนะครับขยับฮอตมาตา11ไม่ให้ลงฮอตว่าอย่างนั้นนะครับเลยโดนแต้มนี้ดูดีๆครับท่านพัดโยนให้เบี้ยกินนะครับแล้วก็กด3สวัสดีมคอมจังวันนี้ครับรวมฮอตไปด้วยโอ้แม่เจ้าสวยงามจริงๆครับเกมตัวนี้นะครับฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปในจังหวะที่2นะครับไปบ้านกันต่อครับในกระดานที่3ของคลิปนี้นะครับเป็นกระดานสุดท้ายและเป็นกระดานเดินหลังมาดูแต้มนี้ในกระดานนี้นะครับสุดยอดมากท่านกัญญาพัฒน์เป็น5แต้มนะครับไม่ค่อยได้เห็นเดินนะครับทรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นทรงดาวและแปลงสามเหลี่ยมนะครับในกระดานเดินหลังมาดูกันวันนี้จะเป็นยังไงฝั่งนั้นขยับขึ้นมานะครับ27 23ท่านกัญญาพัฒน์ลงมุมตา12กลางแขนออก ฝั่งนั้น26 22ท่านพัฒน์แทรกขึ้นไปครับ10 14ลักษณะนี้อีห้อยแน่นอนนะครับฝั่งนั้นห้อยเลยแทรกกินเลยนะครับท่านพัฒน์ต้องหลบขึ้นมุมตา20เป็นอีห้อยทรงโจรนะครับ27 31นะครับฝั่งนั้นเป็นภู7ท่านพัฒน์ขึ้น70ฝั่งนั้น32 28นะครับแต้มนี้ท่านกัญญาพัฒน์ยก1บาตั้งก่อนแต้มนี้ดูดีๆนะครับฝั่งนั้นคิดอยู่พักครับก่อนขยับ28 24ท่านพัฒน์3ไป8ดูจังหวะนี้ครับฝั่งนั้นขยับแทรกกินนะครับเห็นว่าจะได้เปรียบเพราะว่าพังฐานเลยแต่มันคือหลุมที่ท่านพัดวางไว้ครับแต้มนี้ท่านพัดขยับ93ขึ้นไปเปิดให้เลือกกินเลยนะครับกินตัวไหนก็โดน2ทั้งสิ้นนะครับเอาเบอร์16กินมาก่อนแบบนี้ก็ยิ่งสบายครับพัดขยับ82กด2สวัสดีคมจังวันนี้ครับในดาบหลังจอฮอตทันทีสวยสดและงดงามครับในแต้มนี้จังวันนี้ท่านพัดเข้าฮอตที่ตา32ฝั่งนั้นแพ้แล้วนะครับขยับ30 25นี่โดน3ครับ30 26โดน2ต่อแบบนี้ก็โดน2เช่นกันไม่รอดนะครับเกมจบตัวนี้นะครับฝั่งนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปตรงนี้เลย สุดยอดจริงๆครับท่านกัญญาพัฒน์ ไปว่ากันต่อที่ท่านต่อไปนะครับในกระดานนี้เป็นของน้องกิ๊กนันทิกามาในนามมะพร้าวราชันมะฮอตแต้ม 1961 เจอกับเซียนหมากทองนำพาแต้ม 2083 เป็นEPที่4ครับของน้องกิ๊กที่ส่งกระดานที่สวยให้เราได้รับชมกันนะครับไปดูกระดานแรกเป็นกระดานเดินก่อนนะครับน้องกิ๊กค้ำกลางกระดานไว้เลยและขยับขึ้นไปอีก เป็นหน้าคู่นะครับในกระดานนี้เพราะนั้นก็ขยับเป็นทรงดาวนะครับเบื้องต้นจังหวะนี้น้องกิ๊กขยับ26 22นะครับลักษณะนี้เตรียมเล่นไม่สามเหลี่ยมก็อีโต้นะครับขยับ27 23ขึ้นไปก่อนสร้างบ้านนะครับเพราะว่าขึ้นสามเหลี่ยมโดนแน่ครับโดน3ทันทีก็เล่นอีโต้แล้วครับดูท่าแล้วฝั่งนั้นตั้งเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับน้องกิ๊กจังหวะนี้30 26เต็มตัวครับเป็นอีโต้เพราะนั้นขยับลงมุมที่ตา12นะครับน้องกิ๊กจังหวะนี้32 28ยกขึ้นไปพอยกไปปั๊บฝั่งนั้นก็ตัดสินใจต่อขึ้นมาครับมาลงที่ตา15น้องกิ๊กดันสูงครับ18 14ฝั่งนั้นคิดอยู่พักนะครับในแต้มนี้ก่อนจะขยับ11 16ไม่ต่อทำให้น้องกิ๊กขยับลงที่ตากดนะครับตา9พอน้องกิ๊กขยับลงตากดฝั่งนั้นตัดสินใจต่อนะครับในแต้มนี้มาลงที่ตา19เช่นกันเบอร์29ต้องทำงานแล้วครับทีนี้อยู่ตรงนั้นไม่มีประโยชน์มาดูกันครับ ฝั่งนั้นขยับ7 11นะครับน้องกิ๊กขึ้นมุมที่ตา21ฝั่งนั้น3มา8นะครับยกห่างน้องกิ๊กต่อพุ่งขึ้นไปเขาฮอตไม่ไกลเห็นลำไหลลำไหลที่ปลายอุโมงค์ <laughs> ฝั่งนั้นก็ขยับขึ้นมานะครับ15 18ก็ทะลุฮอตเช่นกันนะครับฝั่งนั้นก็ต่างคนต่างเข้านะครับในตอนนี้เข้าลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าฝั่งนั้นจ้องจะต่อออกนะครับถ้าเข้าจำเป็นต้องต่อพุ่งขึ้นไป ต่อไปแล้วก็ใช่ว่าจะเข้าได้นะครับต้องรอเพราะว่าฝั่งนั้นรอต่อฮอตทิ้งนะครับฝั่งนั้นได้เข้าฮอตก่อนนะครับจังหวะนี้น้องกิ๊กก็17 13นะครับไปอีกตัวนะครับแต้มนี้สำคัญนะครับถ้าฝั่งนั้นโยกฮอตมาตา23นี่น้องกิ๊กลำบากเลยนะครับแต่ฝั่งนั้นขยับ11 15น้องกิ๊กได้โอกาสครับดันเบี้ยขึ้น31 27นะครับในแต้มนี้และทีนี้โอกาสจะเข้าฮอตได้ก็มีแล้วครับฝั่งนั้นจ้องจะเอาฮอต2นะครับแบบนี้จะแทรกกินแน่น้องกิ๊กเข้าฮอตทันทีพอเห็นน้องกิ๊กเข้าฮอตปั๊บฝั่งนั้นปฏิบัติการตามแผนแทรกกินทันทีน้องกิ๊กขยับหลบนะครับพอขยับหลบปั๊บฝั่งนั้นรีบครับ23 27ทำให้หล่นแต้มนี้ครับน้องกิ๊กจิ้มเลยนะครับ24 19กด2สเตบคอมจังหวะนี้ครับตกฮอตเป๊ะยอมเลยนะครับฝั่งนั้นในแต้มนี้เรียบร้อยน้องกิ๊กไปขึ้นอยู่กับความนิ่งนะครับไปกระดานไปลุยกันต่อเลยครับในกระดานที่2ของน้องกิ๊กครับเป็นเกมเหนียวๆนะครับแต้มสูงๆมาดูกัน ฝั่งนั้นค้ำกลางกระดานแล้วนะครับน้องกิ๊กขึ้นเป็น5แต้มเบื้องต้นฝั่งนั้นลำเลียงผลขึ้นมาและจังหวะนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับน้องกิ๊กกางแขนออกครับ เพราะนั้น28 24ตามสูตรเลยนะครับน้องกิ๊กเสียบขึ้นไปเพราะนั้นขยับ32 28น้องกิ๊ก7ไป10และจังหวะนี้ฝั่งนั้นต่อขึ้นมานะครับมาลงที่ตา19มาดูแต้มต่อไปนี้น้องกิ๊กยกครับขยับ1มา6แต้มนี้ไม่ค่อยเห็นครับและจังหวะนี้น้องกิ๊กต่อขึ้นไปไปลงที่ตา13เพราะนั้นก็น่าจะงงครับไม่ค่อยเห็นแต้มนี้ขยับ30 25ครับยกห่างน้องกิ๊กแทรกขึ้นไปเลยแทรกตัวนี้ทำให้ฝั่งนั้นเดินลำบากหลายตัวเลยนะครับขยับ3มา7ฝั่งนั้นแทรกลงไม่ได้นะครับตา18เลย21 17ลงมาน้องกิ๊กสร้างบ้านฝั่งนั้นได้โอกาสดีนะครับขยับแทรกหนีบ2ข้างน้องกิ๊กสวนทันทีครับคนละตัวไปเลยนี่ต่างฝ่ายต่างจะเข้าฮอตนะครับฝั่งนั้นบังคับให้น้องกิ๊กเข้าที่ตา30นะครับในกระดานนี้และฝั่งนั้นก็ขยับลงมาที่ตา8นะครับจอ น้องกิ๊กไม่สนนะครับเข้ากินทันทีฝั่งนั้นก็ต้องเอาคนละตัวนะครับแต้มนี้หนีไม่ออกแลกกันคนละหมัดสวนกันคนละทีนะครับไปว่ากันที่ปลายกระดานว่าใครจะแก้วสิ่งที่ฝั่งนั้นเสียเปรียบคือเบี้ยลอย2ตัวนะครับแต่ฝั่งนั้นไม่กลัวนะครับเบี้ยลอย2ตัวนี้จับกินไม่ได้นะครับถ้าจับกินฟรีเบอร์17นี่แพ้เลยนะครับจับกินฟรีเบอร์22เสมอน้องกิ๊กเลยจัดการล่อเสือออกจากถ้ำครับขยับ12 16ในจังหวะนี้ฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็เข้ากินทันทีนะครับในแต้มนี้ทีนี้ก็คนละตัว ไอ้เบอร์22ลอยทันทีนะครับนั้นอยู่ลำบากนะครับดันเบี้ยลงทีนี้น้องกิ๊กไล่ฮอตเลยฝั่งนั้นก็ขยับฮอตหลบนะครับ1ทีน้องกิ๊กก็ลงฮอตด้วยนะครับเพราะว่าขยับ13 17ไม่ได้นะครับฝั่งนั้นจะสวนลงมาจะเข้าฮอตได้ถึงตรงนี้นะครับน้องกิ๊กน่าจะสบายแล้วละครับเพราะว่าเตรียมตัวจอจะเข้าฮอตนะครับฝั่งนั้นลำบากอยู่นะครับโยกฮอตมากันหนึ่งทีก็ช่วยได้แป๊บหนึ่งนะครับมาชะลอให้ช้าลงแค่นั้นเองนะครับและสิ่งที่ภาวนาคือจะต่อ2นะครับซึ่งน้องกิ๊กเห็นอยู่แล้วครับแต้มนี้ต่อเบี้ยทิ้งเลยถึงตรงนี้นะครับเซียนมองออกแล้วครับถึงโยกฮอตมาตา18นะครับมาตึงไว้ก็ยื้อเวลาเฉยๆนะครับเปลืองแบตว่างั้นครับตัดสินใจต่อแบบนี้เรียกว่ามอบนะครับเกมจบตรงนี้ครับในกระดานที่2แบบเหนียวๆเสร็จน้องกิ๊กไปครับเจอกันพี่หน้าครับผมสวัสดีครับ